ในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ที่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง โครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชน โครงการที่ไม่ใช่แค่ขุดเจาะน้ำบาดาล แต่คือการขุดพลังความหวังให้คนในชุมชน การเจาะบ่อน้ำบาดาลต้องใช้ทั้งเครื่องจักรขนาดใหญ่ กำลังคนและความรู้เฉพาะด้าน เพื่อเจาะให้ถึงชั้นน้ำบาดาลใต้ดินที่ซ่อนอยู่นับร้อยปี เมื่อเจาะสำเร็จน้ำสะอาดจะถูกสูบขึ้นมาใช้ในครัวเรือน โรงเรียน โรงพยาบาล สร้างความมั่นคงให้ชุมชนแบบยั่งยืน ทั้งหมดเกิดจากความร่วมมือของหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่น และการสนับสนุนจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ทำให้วันนี้ชุมชนมีแหล่งน้ำที่มั่นคง มีน้ำใช้ตลอดปี ผู้คนมีชีวิตที่ดี เกิดเป็นพลังในการพัฒนา
การทำงานที่ผ่านมานะครับของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับดำเนินการบริการน้ำจุดน้ำดื่มจุดนี้นะครับชาวบ้านก็มีความสุขที่ได้น้ำดื่มไว้บริโภคในครัวเรือนลดภาระไปส่วนหนึ่งครับ
น้ำที่ผม มาใช้เอาไปดื่มไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติอะไรครับเพราะว่ามันดีนะครับผมก็มั่นใจสบายใจด้วยความปลอดภัยนะครับ
ได้น้ำสะอาดที่ไม่มีตะกอนมีน้ำประปาได้ใช้เพียงพอน้ำสะอาดดื่มนะคะประหยัดค่าใช้จ่ายลงได้เยอะค่ะ
ขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ใช้น้ำในส่วนของที่เป็นปัญหาเนี่ยน้ำไม่สะอาด ไม่มีน้ำสำหรับบริโภค ปัญหาเหล่านี้ก็คือหมดไปเลย
โครงการน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชน อาจเริ่มจากใต้ดิน แต่สร้างความมั่นคงและมั่นใจให้บนดินอยู่อย่างยั่งยืน